นี่อ่อนมาก ช่วงนี้ขึ้นไปอ่อน ต่อไปให้เราล้างน้ำสะอาดนะคะหนึ่งรอบค่ะให้เราใช้น้ำเปล่านะคะ ใส่ลงในหม้อเนาะแล้วก็ตั้งไฟ ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ ให้พอท่วมนี้เราจะยังไม่นำไปทำเมนูเลย เราต้องมาต้มเพื่อล้างความขมความคืน ที่อยู่ในตัวหน่อไม้ก่อนใส่เกลือป่นลงไปค่ะ
เราต้องเติมนะคะ
ไม่เยอะ และอีกอย่างนะคะ ก็คือน้ำตาลทรายค่ะ ใส่สองอย่างนี้เพื่อดึงความขมออกเนาะแล้วก็ให้หวานๆนิดๆอ่า ต่อไปเราตั้งนะคะไฟแรงนะคะเรื่อยๆเนาะประมาณ
ต้มต่อนะ
ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ
จ้า
ปิดได้เลย นี่หน่อไม้ของเรานะคะ ก็จะกลายเป็นสีเหลืองอ่อนอย่างนี้นะคะ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำเลย น้ำก็ออกเป็นสีเหลืองด้วย น้ำนี้เราจะทิ้งไปเลยนะคะ ไม่เก็บแล้วก็ไม่ใช้ชิมเปล่าๆก่อนดีกว่าเนาะอืม
เดี๋ยวลอง
อร่อย ไม่ขม